สวัสดีนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ก็ กลับมาพบกัน อีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากห่างหายไปนานนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำไลฟ์สด ไม่ค่อยได้ทำไลฟ์สอนดูงั่งกันเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ก็ จะมาแนะนำนะครับ ก็ จะมาแนะนำแล้วก็ มาแบ่งปันเกร็ดความรู้นะครับ ก็ ตาแดงไอ้พิมพ์ หน้าลิงนะครับ ก็ไอ้ ตัวนี้เป็นพิมพ์หน้าลิงใหญ่นะครับ ก็ ถามว่าหน้าลิงใหญ่ดูตรงไหนนี่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ส่วนมากหน้าลิงใหญ่นะครับนี่ตรงเนี้ยตรงเสียนงั่งเขา ตรงโคนเสียนงั่งตรงนี้เขาจะยุบยุบนะครับ ไม่ว่าจะเอ็นไปทางซ้ายหรือทางขวาก็จะมีลักษณะยุบยุบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ดูนะครับ นี่พิมพ์ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวก่อน ไม่ค่อยชัดนะ นี่เห็นไหมครับเนี่ย ตรงเขาเรียกว่า ลักษณะโคนเสียนเนี่ยเขาจะยุบยุบแบบนี้นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่า งั่งตาแดงพิมพ์หน้าลิงใหญ่นะครับ เมื่อจะเป็น เกรดเอียงซ้ายหรือขวาถ้ายุบแบบนี้ก็คือเป็นพิมพ์หน้าลิงใหญ่นะครับผม ก็ผมก็จะมาแนะนำและแบ่งปันเกร็ดความรู้วิธีการดูพิเคราะห์พิจารณาแยกแยะ งั่งตาแดงพิมพ์หน้าลิงใหญ่หรือว่าหน้าลิงเล็กนะครับ วิธีการพิเคราะห์พิจารณาคือเหมือนกันหมดนะไม่ว่าจะเป็นหน้าลิงเล็กหรือว่าหน้าลิงใหญ่นะครับผม ก็มาดู ที่ผม จะมาสอนมาแนะนำแบ่งปันเกร็ดความรู้ก็คือดูรายละเอียดของศิลปะในการสร้างนะครับ ดูแล้วก็ร่องรอยการใช้งาน แล้วก็พวกคราบสนิม รอยตะกรังต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นพวก อาจจะมี บางคนเนี่ยใช้อยู่ในเอวอาจจะมีพวกคราบสบู่คราบแป้งคราบเหงื่อใครบางคนอาจจะใส่อาบน้ำ บางคนอาจจะใส่แบบใส่อยู่ในเอวทาโลชั่นทาครีมกันแดดไปออกแดด ทำงานอะไรก็ตามแต่ ร่องรอยธรรมชาติมันต้องอาจจะมีในซอกมั่งนะครับเนี่ยเหมือนอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมครับมันเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมมีรอยขาวๆ ขาวๆนวลๆอยู่ตามซอกเห็นไหมครับเนี่ยรอยขาวๆขาวๆนวลๆอยู่ตามซอกน้ำเนี่ยคือนี่เขาเรียกร่องรอยการใช้งานครับ ผมก็จะมาแนะนำว่า ดูรายละเอียดนะครับ ดูรายละเอียดส่วนมากนะครับ ผมจะดูตรงนี้ ผมจะดูตรง มือประสานกันนะครับ มือประสานตรงนี้พยายามดูให้ เป็นแอ่งลึกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูตรงไหน ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยตรงมือประสานเนี่ยพยายามดูให้ตรงเนี้ยเป็นแอ่งลึกๆนะครับ เป็นแอ่งลึกพยายามดูให้เป็นแอ่งลึกถ้า พยายามหลีกเลี่ยงนะครับถ้าเป็นแอ่งแบบตื้นๆนะครับถ้าเป็นแอ่งตื้นๆเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงคือพยายามอย่าไปจับนะครับ พยายามดูตรงนี้ให้ลึกๆแล้วก็ดูปลายเท้าเห็นไหมครับเนี่ย ปลายเท้าเขาคือเห็นไหมรองเท้าคือลึกชัดเจนมากนะครับ เนี่ยของแท้เขาจะมีมิติแล้วก็ดู ตรงแขน นี่เห็นไหมครับดูท่อนแขนเห็นไหม ล่ำเป็นสันเห็นไหมทั้งสองข้างพยายามมิตินะครับ คือ เห็นไหมครับด้วยเนี่ยคือท่อนแขนครับแล้วก็พยายามดู ตาเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือตาอันนี้เขาเรียกว่าอันนี้คือพลอยแดงแดงสยามครับเนี่ยเห็นไหม คือประกายมากเห็นไหมครับเนี่ย แล้วดูหยักเศียรผมจะให้ดูหยักเศียรนะครับหยักเศียรเนี่ยของแท้เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีคือเขาจะเว้าคือเว้าแบบลึกลึกเป็นมิติเลยนะครับเห็นไหม เว้าลึกเป็นมิติมันจะไม่มีแบบว่าคือผมจะเรียกเสมอว่าเส้นมันจะไม่กระโดดอ่ะมันจะลึกเสมอหมดเลย เส้นเนี่ยมันจะลึกหมดเลยคือเส้นหยักเศียรเนี่ย ลึกแบบสม่ำเสมอผมจะเรียกว่าลึกสม่ำเสมอนะเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ค่อยได้ส่งนานนะไม่รู้จังหวะกล้องนะครับ ว่าจะซูมตอนไหนเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เห็นไหมครับเนี่ยเขาจะลึกเห็นไหมรอยเว้าเนี่ยเขาจะรอยอยากเว้าอยากเสียนเห็นไหมเขาจะลึกเสมอ ในซอกมันอาจจะส่งไม่ได้เห็นไหม นี่เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเว้าขนาดในซอกข้างในเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม ยังเว้าลึกสม่ำเสมอ แล้ว เราก็ต้องดูเห็นไหมดูกัน ดูอาจจะมีพวก หลุมร่องกรวดบ้างเห็นไหมในเนี่ย ไอ้พวกอย่างเงี้ยอาจจะมีหลุมร่องกรวดหลุมร่องกรวดก็คือ เขาจะมีเขาพวกเนี้ยเขาจะปั้นหุ่นเทียนมาก่อนแล้วก็พวกเนี้ย อาจจะเหมือนปั้น อาจจะเป็นสมัยโบราณอาจจะเป็นพวกขี้ผึ้ง หรือว่าหุ่นเทียนหรือว่า ถ้ามันไม่มีดินน้ำมันเหมือนสมัยนี้ใช่ไหมอาจจะปั้นขี้ผึ้งนะครับ เป็นเส้นยันแล้วค่อยๆวางไปทีละค่อยๆวางลงไปเห็นไหม วางลงไปจนเป็นเส้นยันนะก็ถึงจะเอาพวก เอาดินขี้งัวมาประกบหน้าหลังใช่ไหม แล้วก็ดินขี้งัวเอาดินขี้งัวมาประกบหุ่นเทียนหน้าหลังแล้วก็ถึงจะเอาเขาเรียกว่า เกิดการพอกดินขี้งัวเข้าไปหรือว่าโคลนนี่แหละว่าง่ายคือเป็นโคลนผสมกรวดทรายนี่แหละพอกเข้าไปนะครับ แล้วก็อาจจะหล่อลงไป หรือหล่อเป็นตันแล้วมาบรรจุเม็ดกิ่งที่หลังนะครับผม เราก็ต้องดูว่า เราก็ต้องดูว่าในซอกนี่เห็นไหม ในซอกเห็นไหม ในซอกส่วนมากนะครับ งั่งตาแดงพิมพ์หน้าลิงเล็กหรือหน้าลิงใหญ่นะครับ ในซอกเนี่ยเห็นไหมร่องมันค่อนข้างที่จะเรียบเนียนอาจจะมีแบบเนื้อปะเนื้อเกินเห็นไหมมีนิดหน่อยเห็นไหมครับแล้วก็ไอ้รูเงี้ย รูแบบเนี้ยมันคือฟองอากาศที่มันอยู่ในโลหะเงี้ย มันคือโลหะเนี่ยมันโลหะเนี่ยมันอาจจะมีพวกฟองอากาศในโลหะบ้างเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม มันก็เป็นหลุมเป็นรูแบบนี้เห็นไหมแต่ส่วนมากในหลุมร่องยันเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเนื้อเขาจะเรียบเนียนเขาจะตึงเห็นไหมแล้วก็คือเนี่ยพวกคราบสนิมหรือออกไซด์เนี่ยเห็นไหมมันขึ้นเป็นธรรมชาติมันจะไม่ใช่ไม่เหมือนพาเก๊ถ้าพาเก๊เนี่ยมันจะเขียวทั้ง เขียวทั้งตัวเลยเราต้องดูด้วยครับระหว่างสนิมที่มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติ กับสนิมที่มันเกิดจากการหมักทำให้เหมือนของเก่านะเห็นไหมเนี่ยสนิมมันจะขึ้นจุดใดจุดหนึ่งเห็นไหมดูแล้วดูสนิมเห็นไหมมันเขียวมันอาจจะมีเขียวเข้มบ้างเขียวอ่อนบ้างเห็นไหมมันจะไม่ได้เขียวแบบ ไม่ได้เขียวทั้งสนิมที่กินเห็นไหมครับอาจจะมีเข้มบ้างอ่อนบ้างปะปนกันไปเห็นไหม เห็นไหมอาจจะขึ้นเป็นบางจุดเห็นไหมมันแต่ไม่ได้ขึ้นทั้งองค์เห็นไหม แล้วก็เนี่ย แล้วก็ดูตรงเนี่ยบรรจุเม็ดกิ่งเห็นไหมครับเนี่ย เม็ดกิ่งรูบรรจุส่วนมากเขาจะแน่นเห็นไหมมันอาจจะมีบางตัวที่แบบไม่แน่น 100% เห็นไหมแล้วดูเห็นไหมครับถ้าแบบว่า เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผม กล้องมันไม่ค่อยซูมเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมพยายาม โอเคเนี่ยพยายามดูแถวๆนี้นะครับมันจะมีพวกเขาเรียกว่า เม็ดเขาเรียกสนิมหรือออกไซด์เนี่ยมันจะเกิดขึ้น มันจะผุดขึ้นมาจากเนื้อโลหะสำริดอ่ะเห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็นเม็ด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 เห็นไหม นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม แล้วถ้าเรามองตาเปล่าเห็นไหมคือมันค่อนข้างจะเรียบแต่เราส่งกล้องเห็นไหมครับเนี่ย พวกเม็ดสนิมเนี่ยมันจะผุดขึ้นมาเห็นไหมดูในรูกิ่งเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ตรงนี่เห็นไหมครับเนี่ยนะ ผุดขึ้นมาเป็นเม็ดเล็กๆเขาเรียกว่าสนิมไข่แมงดามันจะผุดขึ้นมาแบบเม็ดเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับปะปนกันไปเห็นไหม เห็นไหม อันนี้คือธรรมชาติแล้วก็ดู เนี่ยเขาเรียกว่าขอบฐานด้านล่างเห็นไหมจะเขาเรียกว่าจะมันค่อนข้างที่กลมมนไปหมดแล้ว กลมมนคือมันเกิดจากการใช้งานมันเกิดจากการเสียดสีอ่ะตรงนี้เราก็ต้องใช้เป็นข้อพิจารณาแยกแยะเกแท้ด้วยนะครับว่างั่งตัวเนี้ยมันขัดผิวแล้วหรือไอ้ที่กลมมนที่เราเห็นเนี่ยมันธรรมชาติจริงๆที่มันเกิดขึ้นจากการใช้งาน แล้วก็คือ ที่ผมบอกไว้เสมอว่าโอเคเรา ดูพิมพ์ และองค์ประกอบของพิมพ์โดยรวมให้ถูกต้องนะครับผมอย่างเช่นคือดูโอเคดูเงี้ย ปากว่าปากเนี่ย ลักษณะมันเหมือนกันหรือเปล่าลักษณะเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยอย่างตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่กันเกรดซ้ายเหมือนกันดูลักษณะปากนะครับ เนี่ยคือเหมือนกันหมด อันนี้เป็นเกรดฝาดูลักษณะปากนะครับเนี่ยเห็นไหมลักษณะปากเหมือนกันนะครับเห็นไหม แต่ผมจะวันนี้แต่ผมจะมาเป็นหลักก็คือ เกรดอิงซ้ายตัวนี้เห็นไหมนี่ลักษณะปากครับแล้วก็ดู เขาเรียกคราบสนิมหรือออกไซด์ที่มันเกิดขึ้นจากการใช้งานไหมมันจะผุดขึ้นมาจากเนื้อนะครับเห็นไหมจะมีเม็ดเล็กบ้างใหญ่บ้างคือขึ้นปะปนกันไปคือสนิมพวกนี้มันหมักมัน อาจจะ บางคนอาจจะเอาเชือกมาร้อยเงี้ยคือเราเชือกเราใช้งานอาบน้ำโดนสบู่คราบแป้งคราบขนไข่หรือเชือกมันชื้นเนี่ยมันทำให้เกิดสนิมเห็นไหมสนิมมันก็จะขึ้นปะปนก็ไปอาจจะมีเม็ดเล็กบ้างใหญ่บ้างเห็นไหมครับเนี่ยสิ่งนี้คือธรรมชาติที่เราจะต้องเรียนรู้และศึกษาว่างั่ง ตาแดงหน้าลิงหรือว่างั่งอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันมีลักษณะการเกิดสนิมแบบนี้หรือเปล่าเห็นไหมแล้วก็ ดูแขนเห็นไหมครับ แขนนี่คือแบบว่าล่ำเป็นสันเห็นไหมครับแล้วดู มือประสานคือลึกเส้นร่องเท้าลึกเห็นไหมแล้วดู ขาที่พาดมาเห็นไหมครับ ปลายเท้าแหลมเห็นไหมแล้วก็ ฐานบัวสามเหลี่ยมด้านหน้าเห็นไหม คมลึกนะครับแล้ว ก็ด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังเนี่ย ฐานบัวสามเหลี่ยมเห็นไหมครับคมลึกเป็นมิติ หรืออาจจะมีพวกผดเนื้อเกินบ้างเงี้ยมันคือธรรมชาติของหล่อโบราณแต่ส่วนมากเนี่ยไอ้ส่วนมากนะครับไอ้ตาแดงหน้าลิงเนี่ย ยันเขาจะเรียบเนียนเขาจะตึงนะครับอาจจะมีบางองค์ที่อาจจะหล่อไม่ติดหล่อตื้นมันก็เป็นไปได้แต่พวกนี้คือหล่อโบราณอ่ะ เราต้องดูองค์ประกอบของพิมพ์โดยรวมเป็นหลักเราดูตรงนี้ไม่ได้เราก็ไปดูตรงนู้นแทนดูแขนแขนอาจจะมีแบบหล่อไม่เต็มไม่ติดบ้างอาจจะมีเนื้อปะเนื้อเกินบ้างมี เขาเรียกว่า อาจจะบางทีอาจจะเป็นหลุมหรือหล่อไม่เต็มเงี้ยเห็นไหมครับ อาจจะเป็นหลุมหล่อไม่เต็มเงี้ยอาจจะมีเส้นทางน้ำแบบเนี่ยเป็นเห็นไหมอาจจะแบบ เนี่ยอันนี้เป็นรอยขีดข่วนครับรอยขีดข่วน อันนี้เสียดายนะครับ เจ้าของไม่มีความรู้นะครับเอาไปขัดอ่ะเหมือนเอา อะไรแข็งๆไปขัดเนี่ยขัดล้างจนแบบเสียผิวนะครับ ผมแนะนำนะว่าอย่าไปทำนะครับงั่งเก่าโบราณมันจะสูญเสียสภาพนะครับเห็นไหมเนี่ยดูเขาขัดทั้งตัวนะขัดจนแบบเสียนะเอาแบบเหมือนเอาของ แข็งๆอ่ะเหมือนเอาอะไรแข็งๆเนี่ยไปขูดในร่องเพื่อจะล้างพวกสนิมมันออกเนี่ยครับ ที่จริงมันไม่ต้องล้างมันปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นธรรมชาติมันดูง่ายนะครับเห็นไหมแล้วผมจะบอกโอเคเมื่อเราดูพิมพ์และองค์ประกอบของพิมพ์โดยรวมถูกต้องนะครับก็ โลหะ เวลาจบจะจ่ายตังค์ให้ดูที่เนื้อโลหะ เก่าโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าสำริดทองระบวบหรือว่าบางคนอาจจะเรียกเนื้อทองผสมเนี่ยเนื้อโลหะมันต้องซีดมันต้องแห้งคือมันต้องหมองอ่ะความประกายแวววาวของโลหะมันต้องไม่มีแล้วเราดูพิมพ์ให้ถูกก่อนแต่เวลาจะจ่ายตังค์จริงเราต้องดูโลหะเป็นหลักนะครับผมถ้าเกิดว่าโอเคพิมพ์ถูกต้องแต่เนื้อโลหะยังมีความใสยังมีความประกายแวววาวอยู่เงี้ย อย่างที่คุณเราต้องดูว่าโอเคพิมพ์มันถูกต้องแล้ว ไม่ว่าจะเป็น เส้นร่องปากความโด่งของเขาเรียกว่าความโด่งของ สันจมูกเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยความโด่งของสันจมูกเนี่ยเห็นไหมมันอาจจะมีบี้บ้างเห็นไหมแล้วความลึกของหูเนี่ยเขาเรียกมิติเงี้ยเห็นไหม เนี่ยมิติของหูเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไม่ค่อยชัดนะผมไม่ค่อยได้ส่งนานเห็นไหมครับ ยังไม่ชัดอีกนะ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมิติของหูเราก็ต้องดู มันควรจะหนาหรือร่องหูเนี่ยมันควรจะลึกในลักษณะแบบไหนเราก็ต้องจดจำพวกมิติต่างๆพิมพ์ทรงต่างๆของพิมพ์ให้ถูกเขาเรียกเค้าโครงของพิมพ์แล้วต้องจดจำให้ถูกต้องนะครับความหนาล่ำของแขนอะไรแบบนี้เราก็ต้องจดจำให้ถูกต้อง พวกการวางขาร่องฐานเขาเรียกว่าความลึกของเส้นร่องฐานบัวสามเหลี่ยมด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเราต้องดูว่า มันลึกสม่ำเสมอหรือเปล่าแล้วก็การอุดกิ่งอะไรแบบเนี้ย การอุดกิ่งมันมีความเรียบเนียนมีความตึงหรือเปล่าแต่อาจจะมีบางตัวที่มันเอาอุดไม่แน่นในลักษณะแบบนี้นะ อาจจะมีนะครับแต่ก็น้อยนะส่วนมากจะน้อยแล้วก็ดูเนี่ยร่องรอยการใช้งานไหม ขอบฐานด้านล่างนี่มีความโค้งมนเห็นไหมครับดูเห็นไหมดูสนิมที่มันขึ้นเนี่ยเห็นไหมคือเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นผดไปเล็กๆเป็นจ้ำเหมือนไข่แมงดาเห็นไหมนะเนี่ยคือ เนี่ยถ้าเราพลิกดูเห็นไหมครับเนี่ยขึ้นเต็มเลยเห็นไหม เนี่ย แล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าเนี่ย เราต้องโอเคดูพิมพ์และองค์ประกอบของพิมพ์โดยรวมให้ถูกต้องก่อนแต่เวลาจบจะจ่ายตังค์ให้ดูที่เนื้อว่าโลหะมันมีอายุเกือบเป็นร้อยปีหรือเป็นร้อยปีเงี้ย โลหะมันควรจะแห้งมันควรจะซีดหมองหรือเปล่า เราต้องดูด้วยนะเหมือนอย่างที่คนโบราณเขาบอกโลหะมันตายอ่ะคือความประกายแวววาวในเนื้อโลหะมันไม่หลงเหลืออยู่แล้วคือโลหะมันซีดหมองมันแห้งนี่เองมันเขาเรียกว่ามันความวิบวับความแวววาวมันไม่มีอยู่ เราก็ต้องดูเดี๋ยวบางเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยดูหน้าฐานอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาเรียกว่า เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย แดงอมส้มเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าสนิมน้ำหมากเห็นไหม มันจะขึ้นเป็นคราบแห้งๆดูตาม อยู่ตามเนื้อโลหะ พระเครื่องหรือโลหะเก่าโบราณนะครับอาจจะมีบ้างนะครับเราก็ต้องดูเนี่ยเขาเรียกว่าสนิมน้ำหมากไหมขึ้นเป็นคราบแห้งๆนะครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมตรงนี้อาจจะเนี่ยเขาเรียกว่าแดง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 ส้มนะครับเห็นไหม แดงแดงอมส้มเห็นไหมตรงนี้อาจจะเข้มฝ่าเห็นไหมตรงนี้อาจจะอ่อนฝ่าไหมเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าสนิมน้ำหมากเห็นไหมมันขึ้นเป็นคราบแต่ก็จะผมส่งดูทั้งองค์นะก็มีแค่2จุดข้างหน้านะครับเนี่ย ตรงอื่นก็ไม่มีสนิมน้ำหมากเห็นไหมเนี่ย ร่องรอยธรรมชาติแล้วเนี่ยเราต้องจดจำไว้นะครับ เราถึงจะได้ของแท้บางคนบอกเอ้ย มันงั่งเราดูแค่การใช้งานก็พอบางใช่ ของมันมีเก๊ทุกยุคทุกสมัยนะครับ <laughs> บาง ผมเคยเห็น <laughs> อยู่กับคนแก่ประมาณ60-70 ปีเขาบอกเขาได้มาตั้งแต่วัยรุ่นหนุ่มๆนะครับ ถ้าอยู่ป่านนี้แกน่าจะ80แต่แกเสียไปแล้วนะ <laughs> แต่ก็มันไม่แท้นะครับผมแกบอกว่าแกได้มาตอนเป็นทหารเราก็ไม่รู้ว่าแต่พระสมัยโบราณท่านเขาเรียกว่าท่านมีบุญบารมีนะมีอภิญญาสูงใครเอาพระเครื่องหรืออะไรไปให้แกปลุกเสกแกก็ปลุกเสกให้นะครับ เราก็ต้องดูด้วยว่าดูพิมพ์และองค์ประกอบคือดูศิลปะในการสร้างว่า ศิลปะมันเหมือนกันหรือเปล่าเห็นไหมดูตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยดูอยากส่งอยากเสียไหมครับถึงจะคนละเห็นใช่ไหมอาจจะเกรดเองซ้ายเกรดเองขวาเห็นไหมครับดูความเว้าเห็นไหมความลึกนี่เรามองด้วยตาเปล่าเห็นไหมครับเนี่ยมันลึกคือแบบเห็นได้ชัดเลยดู เห็นไหมมือประสานไหมลึกเหมือนกันเลยเห็นไหมครับเนี่ยแล้วดูเส้นร่องยันเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้อาจจะหล่อแบบหล่อไม่ได้ 100% เห็นไหม แต่เส้นร่องยันความโตในขนาดคือเท่ากันเลยเห็นไหมมันอาจจะบางตัวอาจจะมีเส้นร่องยันที่ เส้นร่องยันเงี้ยอาจจะมีเล็กมีนะครับมีนะครับมันจะไปยึดติดว่าต้อง เป๊ะเหมือนพิมพ์เดียวกันเนี่ยมันเป็นคือรูปหล่อโบราณเนี่ยครับผมจะไปยึดตำหนิ 100% มันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ เพราะเส้นร่องยันพวกนี้เขาใช้การปั้นนะครับปั้นแปะเอาไปเหมือนหลวงพ่อท้าววัดทองเขาปั้นเส้นยันแต่ละเส้นไปแปะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างเนี่ยคือปะปนกันไปมันจะไม่เสมอ เพราะว่ามันหล่อโบราณมันไม่ใช่หล่อเหวี่ยงถ้าหล่อเหวี่ยงสมัยนี้คือพิมพ์มันเหมือนกันเป๊ะ 100% เลยมันเขาเรียกว่าตำหนิในพิมพ์มันจะเหมือนกันเป๊ะ 100% แต่พวกงั่งหรือว่ารูปหล่อโบราณเนี่ยเราจะไปยึดติดตำหนิ 100% มันเป็นไปไม่ได้นะเราก็ต้องดูองค์ประกอบของพิมพ์โดยรวมเป็นหลัก เวลาจบจะจ่ายตังค์แล้วก็ให้ดูที่เนื้อความเก่าของเนื้อเป็นหลักนะครับผมเห็นไหม ดูอุดกิ่งเห็นไหมครับนี่เห็นไหมเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้เห็นไหมครับนี่ อุดกิ่งเหมือนกันแน่นเรียบอาจจะมีบางตัวที่แบบไม่แน่นไม่เรียบแบบนี้ก็มีนะครับผม แต่ส่วนมากลักษณะการอุดกิ่งมันจะอุดเนี่ยระหว่างกลางๆฐานเห็นไหมเนี่ยจะอุดกลางๆฐาน เนี่ยเห็นไหมครับอาจจะอุดกลางๆฐานอาจจะมีเป๋มาทั้งข้างหน้าบ้างเป๋มาทั้งข้างหลังบ้างแต่ส่วนมากมัน จะอยู่ระหว่างกลางนะครับผมแล้วก็ ไอ้ตัวนี้คือร่องรอยตะไบอะไรมันดูไม่ได้แล้ว นะพอดูร่องรอยตะไบไม่ได้เอ้ยบางคนบอกเอ้ยไม่รู้ว่าจะดูรอยตะไบยังไงอ้าวก็มันรอยตะไบมันไม่อยู่เลยเห็นไหม คือมันโดนกระดาษทรายแล้วโดนอะไรฝนจนเรียบมันเราก็ดูไม่ได้เห็นไหม เราก็ไปดูตรงอื่นแทนเห็นไหมครับเนี่ยดูเขาเรียกว่าดูศิลปะในการสร้าง ดูศิลปะในการสร้างดูตรงนี้ไม่ได้รอยตะไบดูไม่ได้แล้วดูอุดกิ่งลักษณะอุดตรงกลางแล้วรอยอุดเม็ดกิ่งเนี่ยเห็นไหม มีคราบสนิมมีออกไซด์เกิดขึ้นอยู่บนพื้นผิวของเนื้อโลหะเนี่ย สำริดทองดอกบัวเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสนิมเกิดขึ้นจากธรรมชาติเกิดขึ้นจากการใช้งานจริงๆนะครับมันไม่ใช่สนิมที่มันหมักมันบ่มมาแล้วเห็นไหมมันจะอาจจะมีเม็ดเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับผมเห็นไหมนี่สิ่งเหล่านี้คือธรรมชาติไหม คือมัน อะไรที่มันดูง่ายนะครับคือพวกเนี้ยเราต้องจดจำศิลปะในการสร้างอย่างเดียวเขาเรียก ดูขนาด ความลึกของ ร่องแขนนะเห็นไหม แล้วก็ความลึกของเส้นรองเท้าเห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็ดูเนี่ย ดูแขน ดูโลหะเห็นไหม เนี่ยขนาดอยู่กับไฟเห็นไหมครับเนื้อโลหะยังมีความซีดความหมองเห็นไหมเขาเรียกความแห้งความด้านของโลหะมันคือมันเก่าได้อายุแล้วไงคือมันดูง่ายใช่ไหม แล้วดูเห็นไหมเนี่ยโลหะที่อาจจะมีแบบ นี่บ้างเห็นไหมครับ เห็นไหม อันนี้คือตาเดิมๆนะครับก็ เขาเรียกว่าแดงสยามนะครับผมเห็นไหม แล้วก็ดูเนี่ยความเว้าของ เนี่ยเห็นไหมความซีดหมองของโลหะคือมัน ของเก่าแท้มันดูง่ายนะครับมันไม่มีความประกายแวววาวเขาเรียกว่าโลหะมันตาย โลหะมันซีดหมองมันด้าน เห็นไหม เนี่ยครับอาจจะมีแบบ เจ้าของอาจจะไม่รู้นะเอาไปล้างเห็นไหมเนี่ยรอยขูดรอย ขูดเห็นไหมเนื้อเป็นรอยเห็นไหมมันเสียสภาพผิวเดิมๆนะครับถ้าเดิมๆจะเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่คือไม่ล้างครับใช้ปกติเห็นไหมไม่มีรอยขูดไม่มีอะไรนะเห็นไหม แล้วเนี่ยเป็นน้ำตาลไหม้ที่มันเกิดจากเนื้อโลหะที่มันร้อนไปไหม้กับหุ่นเทียนหรือดินขี้งัวเห็นไหมจะเป็นน้ำตาลไหม้แต่จะไม่ดำนะครับเห็นไหมจะไม่ดำจะเป็นน้ำตาลไหม้นี่คือหล่อโบราณจริงๆนะครับถ้าพวกดำนี่คือเก๊เลยนะครับถ้าพวกในซอกตามซอกของซอกแขนเนี่ยดำไม่เป็นน้ำตาลไหม้อ่อนๆแบบนี้ลักษณะแบบนี้คือเก๊เลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นธรรมชาติหล่อโบราณมันใช่ไหม จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ อาจจะมีพวกหลุมร่องโกดบ้างเห็นไหมเป็นจุดเป็นรูอะไรพวกเนี้ยเห็นไหมครับ เห็นไหมรอยทางน้ำบ้างที่ว่าโลหะมันยังเข้ากันไม่ได้ 100% เห็นไหมครับ เห็นไหมมันเกิดเป็นเส้นทางน้ำไหมไหลเป็นธรรมชาติเห็นไหม มันเห็นไหมและเส้นทางน้ำคือมันมีไหลบ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างเห็นไหม มันเป็นธรรมชาติมันไม่ใช่ว่าเส้นคือไม่ได้เส้นแนวเดียวเห็นไหม เนี่ยเขาเรียกเส้นทางน้ำมันไหลเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม ไหลเข้ามาก็หายไปจะอาจจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างคือปะปนกันไปนะ เนี่ยเราก็ต้องดูธรรมชาติในการสร้างเหล่านี้ว่ามันถูกต้องหรือเปล่า อย่าลืมนะครับงั่งตาแดงหน้าลิงไม่ว่าจะเกรดอิงซ้ายและเกรดอิงฝาราคาค่อนข้างจะสูงแล้วก็แพงพอสมควรนะครับ แต่เราจะซื้อเนี่ยเราก็ต้องพิเคราะห์พิจารณาให้ละเอียดให้รอบคอบนะครับอย่าไปฟังนิทานหรือเรื่องเล่าหรือประสบการณ์จากใครต่อใครนะครับ ว่านิทานหรือว่าเรื่องเล่าประสบการณ์จากใครต่อใครเนี่ยมันไม่ได้ยืนยันว่างั่งตัวนั้นจะแท้นะครับ แต่เราจะยืนยันว่างั่งตัวนั้นจะแท้ไม่แท้เราต้องดูศิลปะในการสร้างและองค์ประกอบของพิมพ์โดยรวมเป็นหลักที่ผมแนะนำไว้แต่เบื้องต้นนะครับ ดูคราบสนิมคราบออกไซด์ร่องรอยการใช้งานว่าเนี่ยมันควรจะสึกแบบนี้หรือเปล่าเห็นไหมมันใช้งานเนี่ยมันถูไปเห็นไหมมันก็สึกในลักษณะแบบนี้บางตัวในสึกเข้าไปในซอกคอเก๊เลยนะครับอย่างนั้นคือขัดผิว แต่งเพื่อให้สึกอ่ะ แต่ไม่ได้สึกที่เกิดขึ้นจากการใช้งานจริงๆนะครับ ก็ต้องฝากไว้นะครับเงินทองไม่ได้หาง่ายๆนะครับ จะซื้อหากับใครก็ตามแต่ พยายามดูว่าเขาสอนเขาบอกอะไรเราได้ นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับเงินทองหายากมากๆนะครับจะซื้อหาอะไรก็ควรพิเคราะห์พิจารณาให้ละเอียดนะครับ แล้วงั่งนี่ก็คืองั่งกำลังจะเป็นสายสากลนะครับ ผมพยายามจะผลักดันให้งั่งเนี่ยคือ พยายามจะผลักดันให้งั่งเป็นสายสากลนิยมเราก็ต้องเอา วิธีการพิเคราะห์พิจารณาในสายของรูปหล่อโบราณสากลนิยมเนี่ยเอามาพิเคราะห์พิจารณา โอเคว่าดูศิลปะความประณีตความอ่อนช้อยศิลปะก็คือความสมส่วนของพิมพ์นะครับความสมส่วนของพิมพ์ แขนขามันวางได้สัดส่วนหรือเปล่าความลึก ของ ฐานบัวสามเหลี่ยมด้านหน้าเนี่ยมันได้สัดส่วนแล้วมันลึกสม่ำเสมอหรือเปล่าเราก็ต้องดูด้วยศิลปะในการสร้าง ของเก๊เนี่ยผมจะบอกว่าของเก๊เนี่ยมันเป็นงานหยาบนะงานหยาบมันก็เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกความประณีตความอ่อนช้อยความสวยงามมันไม่ค่อยเน้นหรอกของเก๊นะครับผมเพราะฉะนั้นของ งั่งเก่าแท้โบราณเนี่ยเขาทำมาเพื่อบูชาครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นเขาใส่ใจในรายละเอียดที่มันเล็กน้อยที่ คนคิดไม่ถึงอ่ะเขาใส่ใจในรายละเอียดเขาต้องดูความโค้งเนี่ยมันโค้งว่า พอในโค้งปุ๊บ เขาก็ต้องทำให้มันดูคือดูประณีตอ่อนช้อยดูแล้วมันไม่แข็งกระด้าง นะครับผมเขาก็ต้องทำเขาทำครูบาอาจารย์เขาไม่ได้ทำแบบว่า ทำไปทีนะครับผมก็ฝากสมาชิกด้วยเวลาจะซื้อขายพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ งั่งตาแดงหน้าลิงเนี่ยคือไม่ว่าจะเกรดอิงซ้ายและเกรดอิงฝานะครับราคาแพงมากๆนะครับผมราคาไม่ถูกนะ ก็โอเคนะครับก็ ฝากสมาชิกทุกท่านซื้อเวลาจะซื้อก็ต้องดู องค์ประกอบของพิมพ์โดยรวมเป็นหลักนะครับผมเวลาจบจะจ่ายตังค์ให้ดูที่เนื้อว่าเนื้อโลหะมัน80 ถึง 100 ปีขึ้นไปเนี่ยเนื้อโลหะมันควรจะซีดหมองมันควรจะแห้งมันควรจะหมดยางหรือเปล่าความประกายแวววาวของโลหะมันต้องไม่มีหลงเหลืออยู่แล้วนะครับก็ฝากสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ เวลาซื้อดูพิมพ์เป็นหลักองค์ประกอบของพิมพ์เวลาจบจะจ่ายตังค์ให้ดูที่เนื้อนะครับ เดี๋ยวนี้ของเก๊ฝีมือก็มีไม่ใช่น้อยนะครับอาจจะพิมพ์อาจจะเหมือนแต่เนื้อโลหะนี่มีความประกายแวววาวยังมีวิงวังก็ไม่แท้นะครับผม ฝากสมาชิกด้วยนะฝากกดติดตามฝาก Subscribe ด้วยนะครับช่อง YouTube ผมด้วยนะครับก็ยังไงก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม